อันนี้เป็นภาพตัวอย่างว่าทำไมคนที่ซื้อสัญญา แล้วทำตรงข้ามในวันรุ่งขึ้น หรือทำตรงข้ามในชั่วโมงถัดไปก็ตามเนี่ยด้วยการ short สัญญา จึงหมดภาระผูกพันในตลาดได้ หรือคนที่เริ่มต้นด้วยการ short ก่อนหรือขายล่วงหน้าไปก่อนทำไมทำตรงข้ามหรือซื้อกลับเนี่ยก็หมดภาระผูกพันในตลาด tfex แล้วนะคะ อันนี้ภาพนี้จะเป็นการอธิบายเรื่องการหักล้างสัญญาหรือที่เรียกว่า offset นะคะ offset ได้ยังไง เรามาดูว่ามีนักลงทุนอยู่ 2 ท่านนะคะ นักลงทุนอยู่ 2 ท่านนี้มองทิศทางตลาดตรงข้ามกัน ถามว่ามองทำไมมองตรงข้ามกัน สัญญาจะเกิดขึ้นได้แสดงว่าต้องมีคนหนึ่งซื้อและอีกคนหนึ่งขาย ถึงจะจับคู่สัญญาเกิดเป็นหนึ่งสัญญาเป็น volume ในตลาดได้นะคะ ถามว่ามันเกี่ยวอะไร มันเกี่ยวเพราะว่าหลาย ๆ ท่านอาจจะสับสนว่า เอ๊ะวันนี้ volume การซื้อขายสมมุตินะคะ 10,000 สัญญา เป็นคนซื้อเท่าไหร่คนขายเท่าไหร่เนี่ย อะไรแบบนี้เป็นต้น จริง ๆ คือมันคือเท่ากัน หรือถ้ามีสถานะสัญญาค้างเอาไว้ในตลาดเยอะ ๆสำหรับบางซีรีส์อย่างเช่นซีรีส์ U ที่เรากำลังพูดถึงนี้ สมมุตินะคะ 25,000 สัญญาในตลาด เคยมีคนถามนะคะว่าแล้วมีคนซื้ออยู่เท่าไหร่คนขายอยู่เท่าไหร่ไอ้25,000 สัญญาคำตอบคือเท่าตัวเลขนั้นแหละค่ะ เพราะว่าสัญญาจะเกิดขึ้นได้ต้องเกิดจากการจับคู่กันของนักลงทุนที่มองตรงข้ามกัน คนหนึ่งซื้อมองว่ามันจะขึ้น คนหนึ่งขายเพราะมองว่ามันจะลงนะคะ ในที่นี้คือมีคุณระวินกับคุณอาทิตยา คุณระวินมองว่าตลาดจะขึ้น ในขณะที่คุณอาทิตยามองว่าตลาดจะลง ตัวเลขทุกอย่างในที่นี้สมมุตินะคะ อย่าคิดจริงจังนะคะ เพราะตัวเลขช่วงนี้ตลาดสวิงน่าดูเลย เพราะฉะนั้นไม่สามารถตามสไลด์ทันกับตลาดได้นะคะ คุณระวินมองว่าตลาดจะขึ้น เลยทำสัญญา long S50 U10 คำว่า long S50 U10 ก็หมายความว่าทำสถานะซื้อสัญญาล่วงหน้าที่อ้างอิงบนดัชนี SET50 หมดอายุเดือน September ปี 2010 นั่นคือแบบนั้นนะคะ ซื้อที่เท่าไหร่ทำ mark ราคาไว้ว่าอยากจะซื้อที่ 640 จุด เขาจะซื้อได้แสดงว่าต้องมีคนขายให้ ซึ่งคนคนนั้นก็คือคุณอาทิตยา คุณอาทิตยามองว่าไม่ใช่หรอกตลาดน่าจะลงนะคะ 640 น่าจะลง เขาก็ทำสัญญาตรงข้ามคือ short position ทำสัญญาขายนะคะ เกิดการจับคู่กันส่งคำสั่งผ่านโบรกเกอร์แล้ว ปรากฏว่าอีกวันต่อมา ดัชนีลงไปนะคะ ตัว SET50 ลงไปอยู่ที่ 630 ในขณะที่ฟิวเจอร์ของที่เรากำลังพูดถึงที่เรามีสถานะสัญญาอยู่ในพอร์ตแล้วที่เป็นซีรีส์ U นะคะ อยู่ที่ 632 บางท่านเริ่มเกิดคำถามในใจว่า แล้วทำไม SET50 มัน 630 ฟิวเจอร์มันถึงได้ 632 เพราะอะไรคะ เพราะว่ามันเป็นการตกลงล่วงหน้า มันยังไม่ถึงวันครบกำหนดของสัญญา เพราะฉะนั้นราคาไม่จำเป็นต้องเท่ากัน ระหว่างราคาในปัจจุบันกับราคาในอนาคต แล้วถามว่าราคาในอนาคตมันจะสูงกว่าหรือต่ำกว่า อันนี้มีอีกปัจจัยหลายอย่างเลยค่ะ เราไม่ได้มาลงรายละเอียดเรื่องนั้นกันนะคะ ขอละเอาไว้ก่อน แต่เอาเป็นว่ามันไม่จำเป็นต้องเท่ากันในระหว่างทางของเวลาที่ยังไม่ถึงวันครบกำหนดนะคะ พอถึงวันที่เราดูในตัวอย่างแล้วนะคะ คิดว่าคนไหนกำไรคนไหนขาดทุนคะ คุณระวินกำไรหรือว่าคุณอาทิตยากำไรคะ อาทิตยากำไรถูกไหมคะเพราะว่า ทำสัญญาว่าจะขายที่640แต่แล้วราคามันลงไป630ก็แสดงว่าขายได้แพงกว่าราคาในท้องตลาดณขณะนั้นนะคะณขณะนั้นคือวันต่อมาของภาพตอนแรกนะคะ กำไรก็อยู่ที่8จุดจาก640มาลงที่632สำหรับซีรีส์ฟิวเจอร์นะคะ ได้กำไร8จุดสมมุติว่าเขาพอใจแล้วคุณอาทิตยามักน้อยพอใจแล้วกับกำไรตรงนี้เขาก็ต้องปิดสถานะถูกไหมคะถ้าเขาพอใจอยากจะออกจากตลาดนี้ถ้าเขาพอใจจะออกไปเขาต้องทำสถานะตรงข้ามเคย short ก็ต้องไป long กลับเพราะเขาขายอยู่ใช่ไหมคะอยากจะปิดสถานะออกไปล้างพันธะออกไปเขาก็ต้อง long กลับพอเวลา long กลับเขาก็ต้องรอคนมาจับคู่ด้วย เวลาคนมาจับคู่แสดงว่าคนที่จะมารับช่วงต่อก็ต้องเป็นฝั่งที่ ทำสัญญาขายแทน ก็มีบุคคลที่3เข้ามาคือคุณบดินทร์คุณบดินทร์มองว่าตลาดจะลงต่อ632คงไม่อยู่แค่นี้คงจะน่าจะลงต่อสมมุตินะคะเรื่องสมมุติอย่าคิดจริงจัง632เขาเลยมองว่าเข้ามา short ดีกว่านะคะคุณบดินทร์เข้ามา short ส่วนคุณอาทิตยาเข้ามา long แต่คุณอาทิตยาไม่ได้เปิดสถานะใหม่คุณอาทิตยาเป็นการปิดสถานะของตัวเอง นี่คือการล้างพันธะผูกพันแล้วเพราะฉะนั้นคุณอาทิตยาที่เคย short ไว้ก่อนล่วงหน้าก็ ไม่ต้องใส่ใจกับสถานะ ใดๆในตลาดอีกต่อไปแล้วเพราะเขาล้าง กำไรออกไปแล้วถามเขามาจากไหนมันก็มาจากการขาดทุนของคุณระวินเพราะว่าในการซื้อขาย tfex นั้นจะต้องมีการ mark to market mark to market คือปรับสถานะทางบัญชีทุกๆสิ้นวันไปเรื่อยๆการปรับสถานะไปเรื่อยๆแสดงว่าเราต้องรับรู้กำไรขาดทุนที่เกิดขึ้นจากราคาตลาดในแต่ละวันที่ ตลาดประกาศออกมาณสิ้นวันเรียกว่า settlement price พอประกาศ settlement price ออกมาแล้วเราก็จะรู้แล้วว่าพอร์ตเรากำไรหรือขาดทุนเมื่อเทียบกับราคาตลาดในณขณะนั้นนะคะในที่นี้การขาดทุนของคุณระวินตัดเงินไปจริงๆเพราะมัน mark ไปตลอดคิดเงินไปตลอด ทุกวันนะคะพอตัดเงินไปจริงๆแล้ว การขาดทุนของคุณระวินเลยต้องเอาไปให้เป็นกำไรของคุณอาทิตยา ส่วนคุณบดินทร์ที่เข้ามาใหม่นั้นยังไม่มีอะไรเลยยังไม่มีได้ไม่มีเสียอะไรเพราะว่าเพิ่งเปิดสถานะสัญญาเข้ามาแล้วก็เป็นราคาเดียวกับราคาตลาดด้วยนะคะแต่ถามว่า แล้วถ้าต่อจากนี้ล่ะจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นถ้าราคามันดีดกลับขึ้นมาเป็น645ถ้าราคามันดีดกลับมา645 Nabhat ขออนุญาตลืมบอกตอนต้นไปเมื่อสักครู่ Nabhat จะมีของที่ระลึกแล้วกันนะคะเล็กๆน้อยๆให้สำหรับการ ร่วมสนุกในการตอบคำถามของ Nabhat นะคะแต่ Nabhat ขออนุญาต ละเอาไว้ว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ว่าคำตัดสินจะเป็นยังไงก็ตามถือว่าเป็นสิทธิ์ของวิทยากรในการตัดสินให้ของรางวัลกับท่านนั้นๆนะคะไม่มีการร้องเรียนหรือว่าถือว่าคำตัดสินถือเป็นเด็ดขาดสิ้นสุดเลยนะคะไม่มีการยกคัดค้านเลยนะคะเพราะเดี๋ยวจะเสียเวลาเพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะมีฟลุกให้เป็นช่วงๆเป็นระยะระยะนะคะเพราะฉะนั้นไม่รู้ของที่ลึกจะถูกใจหรือเปล่าแต่ก็พยายามหาของดีๆตั้งใจมาให้นะคะเพราะฉะนั้นกลับมาถึงคำถามค่ะเมื่อกี้เราบอกว่า ถ้าราคามันดีดกลับขึ้นมาจาก 632 ไปเป็น 645 คำถามก็คือว่าแล้วคนไหนจะกำไร คนไหนจะขาดทุน ด้วยอัตราเท่าไหร่คะด้วยจำนวนจุดเท่าไหร่
บดินทร์ขาดทุน13จุด
บดินทร์ขาดทุน 13 จุด แล้วคนไหนกำไรคะ
กำไรก็เป็นวลินทร์ ได้กำไร5จุด
5 จุด
ต้นทุน 40 640แต่ไปขายที่645 Unrealized gain อยู่ที่15จุด
มันจะ diff กันอยู่เท่าไหร่นะคะ ส่วนต่างของคนขาดทุนกับคนที่กำไร
15 10 13ต่อ5
13 ต่อ 5 คนนั้น คือแล้วส่วนต่างคนที่ขาดทุน เมื่อกี้บอกคุณบดินทร์ขาดทุนอยู่ 13 ใช่ไหมใช่ค่ะ
13 13
แล้วอีกท่านหนึ่งกำไรอยู่ 5 มันต่างกันเท่าไหร่คะ
5 8
8 เลข 8 คุ้นๆไหมคะ คุ้นใช่ไหมคะ มันคืออะไรคะ มันคือกำไรเอาไปแล้วนั่นเองใช่ค่ะ
ต้นอาทิตย์ที่แล้วไปแล้ว
ยังไงก็ ขอบคุณมากนะคะ ที่อุตส่าห์ร่วมตอบคำถามด้วย ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สดเลยเหรอครับ
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ อย่าบอกเดี๋ยวเขาตกใจกันหมดค่ะ <laughs> เชิญค่ะ
มีกรณีไหนบ้างที่คุณนิตยาออกไม่ได้ครับ
ไม่มีสถานะที่จะมา match ค่ะ ถ้าไม่มีคุณบดินทร์เข้ามา ถ้าก่อนหน้านี้
ไม่มีทำยังไงครับ
ไม่มี ก็จริงๆแล้วเนี่ย ณ ราคาตอนนี้นะ ภาวะตลาดตอนนี้นะคะ ถ้าเป็นซีรีส์ใกล้ๆเนี่ย ยังไงก็มีคน active มีคนซื้อขาย ค่อนข้างมี โดยตลอด
ถ้าไม่มี
ยกเว้นช่วงที่ ถ้าจำกันได้ย้อนหลังไปมาสักกี่ปีดีคะ ตลาดใหม่ๆเลย ช่วงประกาศมาตรการ 30% ไม่มีใครจะรอรับซื้อ แล้วมีแต่คนอยากจะขาย บางท่านจะรู้สึกว่ากระแทกใจใช่ไหมคะ เพราะว่าเจอมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ช่วงนั้นเนี่ย มันก็ มีวิธีแต่ว่าอันนั้นมันจะเป็นเรื่องของ option อันนี้ขอพูดขอไปถึง option นิดนึงนะคะ ถ้าเป็น option เนี่ยสามารถส่ง quote request ได้ ขอให้ Market Maker ส่ง volume เข้ามาในฝั่ง bid offer ให้เพื่อมีภาวะตลาดที่จะ match แต่สำหรับ future ยังไม่เคยเห็นใครทำอย่างนั้นได้ อาจจะทำไม่ได้ในส่วน future เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าเสี่ยงไหมเสี่ยงในภาวะตลาดที่มันไม่ปกติจริงๆ คือมันลงไปถึง floor จริงๆ นั่นอาจจะไม่มีคนมารับซื้อ แต่ถ้าขึ้นไปถึง ceiling ยังไม่เคยเห็นมันชน ceiling นะคะ จะเหตุการณ์ที่เจอคือจะเจอตอน floor แล้ว floor เนี่ยมันถูกหยุดไว้ที่ 10% เพราะฉะนั้นถ้าเปิดใหม่เนี่ยบางทีก็จะมีคนมารับ ถามว่าทำไมเขาถึงเข้ามารับเวลาตอนจะลงไปตั้งแต่เพราะเขาคิดว่ามันจะเด้ง มันก็จะมีคนมาซื้ออยู่ดี แต่ไม่ได้การันตีว่าราคาจะได้ที่เท่าไหร่ นะคะ เป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นนกลไกการปิดสถานะหรือ offset ได้ ในกรณีที่เรามีสัญญาขายล่วงหน้าก่อน หรือทำตรงข้ามก็ได้คือซื้อก่อนก็ได้ จึงไม่ต้องกลัวว่าถ้าเราทำสัญญาซื้อขายล่วงหน้าไปแล้ว ในสินค้าที่เป็นในตลาด tfex นะคะ จะไม่มีของส่งมอบ ไม่ต้องกลัว เพราะว่ามันชำระส่วนต่างด้วยเงินสด แล้วเวลาถือไปเนี่ยเราเข้าออกได้ ส่วนใหญ่เอาเป็นว่า 90 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วกันที่เข้าออกได้ ยกเว้นจะเจอช่วงเวลาที่มันไม่ปกตินะคะ